สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า แจ้งข่าวครับ แจ้งวันจ่ายเงินช่วยนักเรียนยากจน เงินทุนเสมอภาคครับ จากกองทุนกสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ จะมีการจ่ายในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า ก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ซึ่งการจ่ายในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า เป็นการจ่ายเงินเทอมที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกแปด เงินทุนเสมอภาคนะครับ นักเรียนที่จะได้เงินก็คือคนเดิมที่เคยได้เทอมหนึ่งไปแล้ว เทอมสองก็ได้อีกนะครับ ส่วนคนใดที่ไม่ได้เมื่อเทอมที่หนึ่งไม่ได้เงินชนิดนี้ เทอมสองก็ไม่ได้นะครับ ย้ำเงินชนิดนี้คือเงินทุนเสมอภาคนะครับ คนละทุนกับทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ ทุนทุนปัจจัยพื้นฐานนั้น อนุบาลจะได้ห้าร้อยแล้วก็ประถมจะได้ห้าร้อยครับ มัธยมต้นจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนั้นน่ะเป็นเงินทุนปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งทุนปัจจัยพื้นฐานนั้นจ่ายเป็นเงินก็ได้ หรือโรงเรียนจะซื้ออุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนให้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่โรงเรียนบริหารจัดการ อันนั้น อันนั้นอีกอันหนึ่งเป็นทุนทุนปัจจัยพื้นฐาน ส่วนอันนี้ทุนเสมอภาค จะมีการจ่ายเทอมสอง ปีการศึกษา สองห้าหกแปด นะครับ อนุบาลจะได้ สองพัน นะครับ ป หนึ่งถึงหก จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ม หนึ่งถึงสาม จะได้คนละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ คนเดิมกับคนที่ได้เทอมหนึ่งนะครับ เป็นคนได้เทอมที่สองนะครับ การจ่ายจะจ่ายเป็นสองอย่างนะครับ จ่ายทั้งเงินสด และโอนเข้าบัญชีธนาคารให้นักเรียนนะครับ โดยกลุ่มที่จะได้รับการโอนเงินเข้าธนาคารให้นักเรียนก็คือนักเรียนที่แจ้งเลขที่บัญชีเอาไว้ บางคนแจ้งบัญชีนักเรียน บางคนแจ้งบัญชีผู้ปกครองนะครับ จะมีการโอนตรงมาจากกองทุนกสศเข้าบัญชีให้โอนในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ อันนี้กลุ่มที่แจ้งเลขที่บัญชีธนาคารเอาไว้แล้วนะครับ และยังไม่ได้รับการโอนในงวดที่หนึ่ง คือจริงๆแล้วเงินชนิดนี้เขาโอนงวดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ งวดที่หนึ่งโอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาถึงไม่เกิน สามสิบ ธันวาให้กลุ่มนักเรียนที่แจ้งเลขที่บัญชีเอาไว้ และไม่มีการแก้ไขข้อมูลนะครับ กลุ่มนั้นก็ได้ไปแล้ว ส่วนกลุ่มที่จะได้วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า มกราคม หกเก้า นี้เป็นกลุ่มที่มีการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็ยังไม่ได้พร้อมเพื่อนในรอบแรก ก็จะมาได้ในรอบที่สอง รอบที่สองในโอน สิบสี่ ถึง สิบเก้า มกราคม หกเก้า โอนเข้าบัญชีสำหรับคนที่แจ้งเลขที่บัญชีเอาไว้แล้วนะครับ รอรับการโอนเงินนะครับ กลุ่มโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มนะครับ จะจ่ายในเดือนมกราคม หกเก้า นี้ด้วยนะครับ เป็นกลุ่มได้รับเงินสด กลุ่มได้รับเงินสดคือกลุ่มที่ไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีธนาคารเอาไว้นะครับ โดยวันที่ สิบสาม มกราคม หกเก้า เนี่ยครูโรงเรียนเขาจะเช็คบัญชีธนาคารของโรงเรียนว่าเงินเข้าหรือยัง ถ้าเงินจากกองทุนกสศโอนมาเข้าบัญชีโรงเรียนแล้ว ครูก็จะนัดรับ นัดผู้ปกครองหรือนัดนักเรียนไปรับเป็นเงินสดที่โรงเรียน นะครับโดยสามารถนัดจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม หกเก้า เป็นต้นไปจนถึงไม่เกิน เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า แต่ว่าแต่ละโรงเรียนทั่วประเทศไทยนี้ จะไม่นัดวันเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับโรงเรียนไหนพร้อมจ่าย คือหลังหลังจากที่ได้รับการโอนเงินมาจากกองทุนกสศแล้วนะครับโรงเรียนจะต้องจ่ายภายในไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการนับจาก นับจากวันเงินเข้าบัญชีธนาคารของโรงเรียนนะครับ ก็จะนัดรับในช่วง สิบสาม มกราคม หกเก้า จนไปถึงไม่เกิน เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า นี่แหละครับผู้ปกครองนักเรียนก็รอฟังข่าวจากทางโรงเรียนว่า โรงเรียนที่ลูกหลานเราเรียนอยู่นั้น ครูโรงเรียนจะนัดไปรับวันไหน ก็ส่วนใหญ่จะได้ในเดือนมกราคมนี่แหละครับนะ ก็ จะจ่ายในช่วง สิบสาม มกราคม หกเก้า ถึงไม่เกิน เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า นัดรับเงินสดที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนท่านครูนัดวันไหนรอฟังข่าวจากทางโรงเรียนนะครับเงินช่วยนักเรียนยากจนเงินจากกองทุนกสศครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวผู้ปกครองนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ